สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคน อย่าพึ่งเบียร์ยายกินเด้อยายกินก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะ ยายกินผ้าส้มบักแตงโมยายกินตาพอง ตอนเช้าเช้าสองโมงนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายกินก็มาเก็บเคียแตงพี่น้องคนกำลังสิจอดกัน เก็บออกจากล่องน้ำ มื้ออื่นก็สิมาขึ้นน้ำยอดเพิ่นลงล่องอีกแล้วพี่น้อง ยายกินพาส้มแตงโมค่ะ พาเดินชม สิไปจุดตรงกลาง จุดตรงกลางให้ตาพ้องยายกิน พาส้มรอบๆ ประมาณสี่ไร่นี่ล่ะพี่น้อง พุ่นนะพี่น้องนี่จุดตรงกลาง สวนแตงโมยายกินอันนี้ให้เดี่ยวใหญ่ๆประมาณสองไร่ ยายกินพาชมพี่น้อง กำลังสิเอาหน่วย กำลังสิเอาหน่วย หน่วยแตงพุ่นนะ ให้นี่ก็สวยสวยพี่น้อง มาเก็บเคียแตง เก็บเคียแตงโม เก็บเคียแตงโมพี่น้องค่ะ ยายกินพาชม พาชมสวนตอนเช้าเช้าบ่มีอีหยังลง ให้พี่น้องชม เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ ลงบักแตงโมนี่ล่ะพี่น้องกำลังสิย่างไปกินน้ำหิวน้ำแล้วเก็บเคีย หัวแต่แล้วไร่หนึ่งนี่เก็บแล้วแล้วนี่แปลนๆนี่ มื้ออื่นก็สิมาขึ้นน้ำบักโมกะกำลังหน่วยทอกำปั่นกำปืนนี่หลายแล้ว กำลังเห็นหน่วยแล้วพี่น้อง หน่วยน้อยๆนะ กำลังสิเอาหน่วย ยายกินพาชมสวนจ้านี่เห็นบอกพี่น้อง เขี่ยละสองหน่วยสามหน่วยนี่ เนี่ย กำลังเป็นหน่วย หน่วยใหญ่สีสันเป็นบักโม่แล้วก็มี สีสันเป็นบักโม่แล้วก็มีพี่น้อง แตงโมในน้ำหล่อง เหลี่ยมมองมองแม่งแม่งอยู่ กำลังเอาหน่วยน้อย พาชมแตงโมออกลูกแล้ว ออกลูกดกมาก จะหน่วยใหญ่บ่พี่น้อง พูดนะ เออมันก็ขาวเป็นตาใหญ่อยู่ได้ล่ะยาวอาลาดอยู่ได้ล่ะ พูดนะพี่น้อง สวนแตงโมยายกินตาพองจ้า บ่มีอีหยังให้พี่น้องชมก็มีแต่แตงโมแตงไทยนี่ล่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ ติดตามยายกินในเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะสวยบ่ค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะตาพ่องเอาอันมาดักมาแรง บ่ให้มันเจาะหน่วย แมงวันทองแมงวัน ก็มาติดของเราอยู่เด้ล่ะเอากาวดักแม่พี่น้อง เหลี่ยมม่องม่องแม่งแม่งอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมยายจีนตาพอง ขอบคุณมากๆจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ยายจีนเนี่ยเด้อค่ะสวัสดีค่ะทุกคน